こんにちはทุกคนครับบอมจังเดโยในวันนี้ครับอยู่ในแบบของ All Star Tower Defense กันนั่นเองนะครับ เป็น X ด้วยนะ เดี๋ยวในวันนี้ครับเรามารีวิวตัวละครของ Dark Wing หรือว่า อุลคิโอร่า Ascend กันดีกว่านะสำหรับ buff ทุกอย่างก็ได้เป็นประมาณนี้ครับ จะเป็นการลด speed เจ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ เพิ่มให้ตีเร็วขึ้นเนาะตัวละครอุลคิโอร่านะครับจะเป็นตัวธาตุ green นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวละคร green นะครับหาธาตุลมอะไรแหละเออประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวละคร ห้า ดาวตีฮิวนะครับผม stat โดยรวมก็ได้เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเข้าไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มรีวิวตัวละครอุลคิโอร่าดีกว่านะครับ อุลคิโอร่าใช้เงินเข้าวางต้นที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ จะสามารถวางได้หมด สี่ ตัวนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวอุลคิโอร่าเนาะ และเปิดมาเนี่ยก็จะโจมตีเป็นแบบ circle วงกลมแบบนี้เลยนะครับ damage stat โดยรวมก็ได้เป็นประมาณนี้สำหรับขั้นแรกนะครับผม อัพขั้นแรกครับใช้อยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ขั้นที่สอง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ขั้นที่สาม สี่พันสี่ร้อย แล้วก็จะเปลี่ยนการโจมตีใหม่ด้วยนะครับผม สี่พันสี่ร้อย ครับผม แล้วก็อัปเกรดขั้นสี่ครับใช้อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม ขั้นที่ห้า หกพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ขั้นที่หกครับจะเปลี่ยนแอนิเมชันใหม่ครับใช้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ อ่า ก็จะตีเป็นแบบลายแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ ท่าก็จะเป็นประมาณนี้ เออ ท่าเหมือนในอนิเมะเหมือนเดิมปกตินะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายใช้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ นะครับผม ในขั้นนี้ ตัว ไอ ไม่มีอัพสายอะไรเลยนะครับ แล้วก็จะมี skill กดด้วยนั่นเองนะครับสำหรับ skill กดของอุลคิโอร่านะครับ จะเป็นการทำ damage ตามที่มันบอกเนาะทำได้สูงสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านนะครับ แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น นะ คือ damage ส่วนใหญ่ที่เวลากดเนี่ย คือเราจะต้องทำการฆ่ามอนก่อนนะครับ แล้วมันก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ คืออันนี้ไม่มั่นใจเลยว่ามันจะบอกยังไงว่าเออ damage เนี่ยมันจะเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้เลย คือเหมือนเป็นการทำ damage ลูกลูกเดียวเลยนะครับผมสำหรับอุลคิโอร่านี้นะ อืมเดี๋ยวผมจะกดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ damage สี่แสนห้าหมื่น รอดูแล้วกันนะครับทุกคน กดเลย ปุ๊บ สามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ นี่ ก็ได้เป็นท่าประมาณนี้นะครับ ก็จะแปลงร่าง ในท่านี้ก็จะแปลงร่างเป็นอุลคิโอร่านะครับ ไอ้ร่างสุดท้ายเนาะ นี่ มันใช้ได้ครั้งเดียวอ่ะ กูดาวไม่วันหมดเลยวะพี่ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครอุลคิโอร่ายังไม่ค่อยรู้ skill มากเท่าไหร่ครับ ต้องขออภัยตรงนี้ด้วย ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก็ stat โดยรวมของอุลคิโอร่าครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผม ใครที่ชอบในคลิปนี้ครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าที่ผมอายโยลาระครับผม